สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมากันอีกแล้วนะครับกับ Ready to See the World คลิปนี้ EP 35 เราจะไป Slow Life Slow Life นี่ไง Slow Life ขึ้นบันได Slow Life กันที่เขาหน่อนครสวรรค์แล้วก็ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็เดินขึ้น ที่แรกที่เราไปถึงก็คือเขาหน่อนครสวรรค์นะครับ ไปให้ถึงแต่เช้าจะได้ไม่ร้อน แต่เราก็ไปถึงกันประมาณ9โมง แล้วก็เจอบันไดอย่างนี้ครับ บันไดเดินขึ้น ฟังเสียงหอบซะหน่อย
วันนี้มันเย็นจัดนะเนี่ย
โอ้ย เย็นจนนี้เลยอ่ะ ไอน้ำเกาะเลย
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วนะ
แค่นี้พอแล้วนะพอแล้วใช่ไหม
10 นาที ฮะ
นี่ไงถือว่าได้ทำวิวธรรมชาติกำลังสวย ไปกลับ ปกติเขาต้องขึ้นแบบตี 3ตี 4เปล่าแบบตี
ไม่เขาขึ้น
ไม่ก็ขึ้นอย่าง
5เงี้ย
กันอย่างนี้แหละ
นี้แหละ
มันบางทีก็มาตอนเย็น
เออจะได้แดดไม่ร้อนไง
ดู ไหลเป็นทางเลยเฮียน้ำเหงื่อ มาเคขึ้นมา
อ่า
ไปต่อ
พี่จูดี้
นั่งรอตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวกูไปถ่ายอยู่ข้างบนให้
ไม่
กูต้องมีรูปของกูอยู่ข้างบนยอด
กูถึงอยู่แล้ว ต่อ
โอ้ยสูง
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ท่าเดียวกับเมื่อกี้เลยวะ
อุ้ยเหี้ยขาดไหมเนี่ย นั่นไงเฮีย เสียใจ โดนเกี่ยว
ครึ่งทางยังวะ
ยัง
น่าจะยัง รู้พี่คนเมื่อกี้คือขาลงนึกว่าลง
นึกว่าลง พี่เพลงอะไรเพลงเมื่อกี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอันนี้ของกี
<laughs> ของกูเลย
เดี๋ยวค่อยอันอื่น
โอเคไปก่อนเลยมา
รอตรงนี้ใช่ไหมเอาวันนี้มาวะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไม่ได้ไม่ไปเดี๋ยวไป ไปก่อนเลยมึงอ่ะ
ทางร่มนะอุ้ย
20 นาทีผ่านไป กี่นาทีจะถึงยอด ลุ้นกัน ไปกันต่อ
เอ้าไปกันต่อก็หันมาก็เจอ
โอ้ยตรงนี้ชันนี่หว่า
บันได แล้วก็บันได ตัดมาสู่ปลายบันไดเลยละกันนะครับ เฮ้ย หอบอีกแล้ว
อาจจะ ขึ้นสู่จุดที่เป็นบันไดแล้ว แบบนี้
ใช่ครับหมดบันไดเดินแต่เจอบันไดลิงเอาเข้าไปสิ มา ให้มันรู้ว่าทำไมมันจะไปไม่ถึงนี่เป็นไงถึงยอด คำนวณเวลารวมแล้วทั้งหมดจากข้างล่าง9โมงผมถึงข้างบนประมาณ10โมงครึ่งนะครับใช้เวลาเดินขึ้นประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ลงมาอีกประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงข้างล่างนี้ ใช้พลังไปเยอะนะ ก็ต้องเติมพลังเข้าไปใหม่ หมดนี่ก็เกลี้ยงภายในเวลาแป๊บเดียว ร้านอะไรนะรอแป๊บอ๋อชื่อร้านศาลาโคก กินข้าวอิ่มก็วิ่งเข้าที่พักครับ ค่ำนี้ที่อุทัยคือที่พักของเราคืนนี้ นอนพักสักครู่คลายกล้ามเนื้อเสร็จก็ตกเย็น เราก็ไปกันที่วัดเขาสแกกรัง เพื่อนก็เดินไปเห็นว่า เอ๊ะ ที่นี่มันมีหมุดโลกนี่วา เราก็เลยเดินกันไปที่หมุดโลกครับ นี่ก็คือทางเดินที่ไปหมุดโลก หมุดโลกคืออะไร หมุดโลกคือจุดที่โลกเขามาปัก ลากเส้นรุ้งเส้นแวงกันนั่นเองครับ และนี่ครับ อุทัยธานี เรามีหมุดโลกอยู่ที่นี่ แล้วเราก็ยืนพักชมวิว มองภาพพระอาทิตย์ตก ก่อนที่จะเข้าสู่ค่ำคืนแรกที่จังหวัดอุทัยครับ พอพระอาทิตย์ตกไปแล้วหลับสบายยามค่ำคืน เช้าผมก็ออกมาที่วัดเดิมที่วัดเขาสแกกรังแต่อีกจุดหนึ่ง ฝั่งนี้เราก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น เป็นแสงแรกที่จังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้ครับ ช่างงดงามจริงๆ ลงจากเขาสแกกรังมาเราก็มุ่งหน้าต่อมาที่วัดอุโปสถาราม วัดนี้มีจิตรกรรมฝาผนังยุคโบราณที่สวยงามมาก แล้วก็มีตลาดฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดริมน้ำอุทัยธานี ก็จะมีการใส่บาตรกับพระที่อยู่ในเรือ เดินชมความสวยงามในโบสถ์เรียบร้อยก็ออกไปรอใส่บาตรที่ริมน้ำ ช่างคิดถึงบรรยากาศสมัยเราตัวน้อยๆ ที่ใส่บาตรริมน้ำกับยายและแม่จริงๆ
ยืนก็ได้ ได้มา
จากเป็นผู้ใจบุญก็กลายเป็นผู้ประสบภัยไปซะงั้น บนวัดเขาสแกกรังเราเจอคนอุทัยเขาก็แนะนำมาให้มาที่วัดนี้ว่ามีวิวที่สวยงาม ชื่อวัดอะไรจำไม่ได้แล้ว แต่จำได้แค่ว่าทางขึ้นเจอต้นไม้ล้มขวางทางอีกแล้ว2 ทริปแล้วที่เจอไม้ขวาง แต่เรามีเพื่อนครับรอบนี้ ก็เลยสบายไป จุดหมายต่อไปที่เราเดินทางกันมาก็คือหุบป่าตาด เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของจังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้ เกิดจากการยุบตัวของพื้นชั้นดิน ในบนภูเขาทำให้กลายเป็นถ้ำที่มีระบบนิเวศ
แล้วตอนขึ้นไหวไหมครับ
เขาว่ากันว่า มีลักษณะเป็นป่าดึกดำบรรพ์อยู่ในนี้ โดยไฮไลท์จะเป็นการตามหาเจ้ามังกรสีชมพู หรือกิ้งกือสีชมพูนั่นเอง ที่เราจะสามารถพบได้แค่ในที่นี้เท่านั้น อ้าว ก็ได้เวลาเดิน กันเข้าไปนะครับ เส้นทางก็เป็นเส้นทางเดินเลาะใต้เขาเข้าไปนะครับ ก็ระวังกันด้วย ค่อนข้างลื่น เห็นไหมครับ เพื่อนผมยังต้องค่อยๆย่อง ตัวผมเองยังไปไม่ได้เลยต้องรอไฟ ไม่งั้นเรามีตูดจำเบ้าแน่ๆ ใครไปก็ขอให้ระมัดระวังหรือใส่รองเท้าที่มันรัดกุมนะครับ ที่สามารถเดินบนพื้นที่ลื่นได้ แต่ข้างในสวยงามจริงๆครับ แนะนำครับมาอุทัยธานีต้องเดินหุบป่าตาดนะครับผม และนี่แหละครับเราก็เจอพระเอกของที่นี่ เจ้ากิ้งกือมังกรสีชมพู ที่เราจะหาเจอได้แค่ที่นี่เท่านั้น นี่เป็นไงครับ หล่อไหมล่ะ หาดูยากนะครับเนี่ย เรามาที่นี่เราเจอประมาณ 3 ตัวนะครับ ซึ่งต้องใช้ความพยายามในการสังเกต เพราะน้องเขาจะเกาะอยู่ตาม ก้านมะพร้าวหรือก้านของต้นปาล์มเท่านั้นเอง แล้วก็จบไปแล้วครับวันที่ 2 ของการเดินทางเราก็เข้าที่พักนอนพักผ่อนทานอาหารเย็น เช้ามาเราก็มุ่งหน้าไปยังต้นไม้ยักษ์ครับผม เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดอุทัย ต้นไม้นี้ก็อายุหลายร้อยปี ไม่ทราบได้ว่าทั้งหมดกี่ปีนะครับ ก็มีป้ายที่ระบุอยู่ก็ไปหาอ่านกันได้ ระหว่างทางเข้าก็จะต้องผ่านตลาดแล้วก็เดินไปตามทางที่เขาทำทางปูนไว้ครับ และเราก็มาถึงครับ ต้นไม้ยักษ์ ช่างใหญ่โตและอลังการจริงๆ
กำลังจะ เสียว แมลง
ถ้าอยากรู้ว่าใหญ่โตขนาดไหน ก็ดูเอาสิครับ ผมเข้าไปแล้วผมตัวเล็กนิดเดียว และจุดหมายสุดท้ายของทริปนี้ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันกลับกทมนะครับ เราก็มุ่งหน้ากันไปที่วัดถ้ำเขาวง เป็นวัดที่อยู่ในบริเวณหุบเขา มีวิวข้างหลังเป็นภูเขาที่งดงาม และเขาทางวัดได้มีการขุดสระน้ำไว้ด้านหน้าทำให้มีความงดงามจริงๆ ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดอุทัยธานี ตรงนี้คือจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่แนะนำให้มา เอาละครับ จบจากถ้ำเขาวงเราก็มุ่งหน้ากลับกทม เป็นอันว่าจบทริปชิลๆในครั้งนี้ ของกลุ่มพวกเรา3คนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการเดินทางของ Ready to See the World นักเดินทางตัวน้อยๆคนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า รับรองว่ามีอะไรตื่นเต้น ให้รับชมอีกแน่นอน จากร่างกายเล็กๆของผม ว่ามันจะไปได้สุดเส้นทางแค่ไหน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ